สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรามาคุยกันข้างนอกบ้านนะคะ ก็วันนี้ฮันนี่มีอัปเดตเกี่ยวกับที่ไปฉีดวัคซีนโควิดมานะคะ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วค่ะ อาการหลังจากที่ฮันนี่ฉีดวัคซีนนะคะ ก็คือวันเมื่อวันเสาร์เมื่อวานนี้ฮันนี่ไปฉีดวัคซีนมานะคะ แล้วต้องไปทำงานตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สามทุ่มค่ะ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงประมาณสี่โมงห้าโมงเย็นนะคะ ฮันนี่ก็รู้สึกปวดหัวมากเลยค่ะ ปวดเหมือนตอนที่ฮันนี่เป็นอีสุกอีใสนะคะ ปวดหัวแบบนั้นเลย แล้วฮันนี่ก็เลยกินยาลดไข้ เพื่อที่จะได้ทำงานให้ให้ให้ครบตามชั่วโมงนะคะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวต้องหาใครมาทำงานแทนค่ะ พอหลังจากนั้นพอสามทุ่มฮันนี่ก็กลับบ้านนะคะ อาบน้ำอาบท่าแล้วก็นอน ปวดหัวทั้งคืนเลยค่ะ แล้วก็ร้อนมากเลย รู้สึกเหมือน ห่มผ้าก็ร้อน พอเอาพอเอาผ้าออกเฉพาะขานะคะ มันก็ยังร้อนๆอยู่ ก็เลยทนนอน หลับๆตื่นๆไปทั้งคืนเลยนะคะ แล้วก็พอเช้ามาเนี่ย มันก็จะมีอาการปวดหัวอยู่นิดๆนะคะ ฮันนี่ก็เลยกินยาลดไข้แก้ปวดอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวฮันนี่จะให้ดูนะคะว่าแขนฮันนี่มันมันมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ แขนแขนฮันนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะ เอาจริงๆที่ที่แขนไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็คือแค่รู้สึกคันๆนิดนึงแค่นั้นเอง แล้วก็ตอนฉีดเนี่ยก็ไม่ได้เจ็บอะไรนะคะ แต่มันอาการข้างเคียงที่ฮันนี่เป็นก็คือเหมือนเหมือนมีไข้แล้วก็ปวดหัวค่ะ ส่วนวันนี้ดีขึ้นแล้ว แล้วเดี๋ยวรอดูนะคะว่าเข็มที่สองจะมีอาการเป็นยังไงมั่งนะคะ <laughs> ส่วนข้างหลังฮันนี่นะคะ นี่เป็นไร่ข้าวสาลีนะคะ ก็มาเดินเล่นกับน้องค่ะ พาไอ้เจ้าหมาน้อยมามาเดินเล่นนะคะ เขาก็ลันลาวิ่งทั่วเลยค่ะ ส่วนข้างหลังนู่นนะคะ ก็จะเป็นโซนที่วันนั้นเขามีการตัดหญ้าแล้วก็ม้วนเป็นม้วนๆนะคะ วันนี้ท่าทางเขาจะเก็บไอ้ม้วนหญ้านั้นไปแล้วค่ะ เขาจะเก็บเอาไปทำ เป็น หญ้าสำหรับวัวนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ไปรับวัคซีนนะคะ เดี๋ยวฮันนี่จะลงวิธีการให้ดูนะคะ ว่าวันที่ฮันนี่ไปรับวัคซีนเนี่ยฮันนี่จะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ อุ้ย <laughs> เมื่อวานนี้ที่ฮันนี่ไปรับวัคซีนนะคะ ก็ก็มีข้อปฏิบัติว่าห้ามดื่มเครื่องดื่มที่เป็นคาเฟอีนหรือว่าแอลกอฮอล์นะคะ ฮันนี่แทบจะลงแดงแล้ว <laughs> เพราะว่าเป็นคนชอบดื่มกาแฟทุกวันนะคะ อย่างน้อยก็สองแก้วค่ะต่อวัน ก็เลยรู้สึกเหมือนขาดขาดอะไรไปอย่างไปสักอย่างหนึ่งในชีวิต <laughs> เดี๋ยวฮันนี่จะให้ดูบรรยากาศ ไร่ข้าวสาลีแล้วก็ไร่ข้าวโพดรอบๆบริเวณนี้นะคะ ก็เป็นไรแฮกๆกินไม่ได้ละสิ <laughs> สวัสดีครับ ใครครับเนี่ย
Патрик.
<laughs> สวัสดีครับ ใครครับเนี่ย อ้าวไปแล้วค่ะ
Тор.
เห็นนกแล้วสิ ส่วนอันนี้เป็น ไร่มันฝรั่งแบบย่อมๆนะคะ อันนี้เข้าใจว่าเขาคงจะปลูกไว้ทานเองค่ะ เพราะมันไม่ได้ใหญ่อะไรมาก นี่นะคะต้นโปเตโต้ ต้นมันฝรั่ง เหนื่อยสิแหม วิ่งซะไกลเลย ไปอีกป่ะ ไปอีกแล้ว เห็นนก โอ้โห หายไปแล้ว เอา เอามาโผล่ทางนี้
ไอ้นู่น
อ่า
ตอร์ มาเลย
มีหมาอีกตัวหนึ่ง มาเดินเล่นด้วย
ไม่ใช่หมา human.
สาวน้อยเพื่อนบ้านก็พาหมามาเดินเล่นเหมือนกันค่ะ เจ้าโรนี่
ชิวโย โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะฮันนี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ